สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็จะได้มาพูดถึงเรื่องของการลงคลิปนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับ ได้ถามเข้ามาว่า เราจะลงคลิปกี่คลิปดีถึงจะมีรายได้ทุกเดือนนะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับในตรงนี้มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ว่าเราจะ มีรายได้ ยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นช่องที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็คือผ่านกฎ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ผ่านการตรวจสอบจากทาง YouTube ให้เปิดสร้างรายได้ได้นะครับ รายได้ในตรงนี้นะครับ ถ้าเราผ่านกฎแล้วนะครับ เราก็จะสามารถมีรายได้ ในแต่ละเดือนก็ได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่จะ มากหรือน้อยอย่างไรนะครับ แต่รายได้ที่จะถอนออกมาได้ก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ขั้นต่ำ ถึงจะได้รับการโอนเงินจากทาง YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละช่องก็ มีรายได้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราจึงไม่สามารถที่จะเอามา เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์นะครับ ว่าลงกี่คลิปดีถึงจะมีรายได้ทุกเดือนนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ลงอาทิตย์ละสามคลิปนะครับ พอดี ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับ ทำคลิปลงอาทิตย์ละสามคลิปนะครับ เพราะว่าจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ในกรณีที่เรามีงานประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ทิ้งณจุดตรงนี้นะครับ ก็คือ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ ก็อย่างน้อยก็อาทิตย์ละสามคลิปนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ แต่ท่านใดที่พอมีเวลานะครับ ก็ ลงวันละคลิปก็ได้นะครับสำหรับท่านที่มีเวลานะครับแต่ การที่จะลงคลิปบ่อยๆนะครับบางท่านก็อาจจะ เกิด ความ ถือว่าความเครียดนะครับบางทีก็คิดว่าโอ้ยวันเราจะลงคลิปอะไร นะครับ ก็ลงพอเหมาะพอสมควรนะครับในตรงนี้ ซึ่งแต่ละคลิปที่เราลงไปนั้นนะครับ ก็จะมีรายได้ในตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เราลงปัจจุบันแล้วก็ คลิปที่เราสร้างขึ้นมาในอดีตนะครับ ที่เปิดสร้างรายได้เพราะคลิปเหล่านั้น ถ้าเราทำคลิปดีๆไว้แต่เริ่มต้นนะครับ มันก็จะสร้างรายได้ให้เรานะครับ ก็คือสร้างรายได้ในแต่ละคลิปพอมารวมกัน ในเดือนหนึ่งเราก็จะ มีรายได้ที่ เยอะขึ้นนะครับ เพียงเราทำคลิปที่เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ ผู้คนค้นหาอยากดูนะครับในตรงนี้เราก็จะ มีถือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นในคลิปเหล่านั้นนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการรายได้จากโฆษณาจากทาง YouTube นั่นเองนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับก็ ลงอาทิตย์ละสามคลิปนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ ยิ่งในทุกวันนี้นะครับมีช่องทางเพิ่มขึ้นนะครับที่ทาง YouTube นะครับก็เปิดโอกาสให้ เราทำ คลิปสั้นนะครับหรือหรือ YouTube Short นั่นเองนะครับ มาช่วยในการ สร้างคลิปสั้นนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทำคลิปไม่ถึงนาทีนะครับ อาจจะพูดเล่าเรื่องเล่าเรื่องต่างๆนะครับ ที่ เราได้หาพบเจอนะครับหรือว่า เรื่องความรู้ต่างๆนะครับ พูดไป ไม่ถึงนาทีนะครับประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า วินาทีอย่างนี้นะครับก็สามารถเป็น YouTube Short ได้แล้วนะครับถ้าเราเลือกเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ มันก็จะมีรายได้เข้าเหมือนกันนะครับแต่ถ้า เราเลือกเอาเพลงที่ทาง YouTube นำมาให้นะครับในตรงนั้นเราก็จะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่จะ ลงคลิป สั้นหรือ YouTube Short นะครับให้ ถือว่า สลับกันไปนะครับกับคลิปยาวของเรานั่นเองนะครับก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่องของเรานะครับไม่ขาดช่วงขาดตอนในการ ทำคลิปหรือส่งคลิปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการโพสต์ในชุมชนนะครับในตรงนี้ก็สามารถเป็นโพสต์เป็นภาพนิ่งนะครับเล่าเรื่องราวนะครับหรือว่าบอกว่าเราจะทำอะไรตรงไหนเวลาไหนนะครับในตรงนี้ในแถบชุมชนนะครับที่ YouTube ก็เปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับให้ ช่องของเรานะครับได้เพิ่มการมองเห็นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับสำหรับท่านที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ การลงคลิปในแต่ละ ครั้งแต่ละเดือนนั้นนะครับว่า จะลงเท่าไหร่นะครับถึงจะมีรายได้ในแต่ละเดือนนะครับอันนี้มันไม่ถือว่า แต่ละช่องนะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางช่องเขาอาจจะลงแค่อาทิตย์ละคลิปสองคลิปนะครับ เขาก็มีรายได้เยอะนะครับเนื่องจากมีผู้ติดตามมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับในตรงนี้ ที่สำคัญก็คือเราต้องทำคลิปให้สม่ำเสมอและคลิปเหล่านั้น ต้องถือว่าทำคลิปให้เป็นประโยชน์เป็นที่ต้องการหรือว่าเป็นที่ ที่คน อยากจะค้นหาแล้วก็อยากจะดูนะครับเราก็จะมี ชัยไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปที่เราทำลงไปนั่นเองนะครับสามคลิปต่ออาทิตย์กำลังพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตอบแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube ด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ